โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plammy naja แล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยเลยนะผมก็ต้องบอกได้เลยว่าอีก2วันเท่านั้นนะผมจะมีบอสปลาฉลามมาแล้วนะผมว้าวก็อีก2วันเท่านั้นนะผมเดี๋ยวพี่จะมาจัดให้ดูแบบเน้นๆกันเลยนะผมไอ้บอสตัวนี้นี่พี่ยังไม่เคยสู้นะใช่ไหมพี่ก็ตามที่เห็นแล้วผมคลิปไหนที่พี่สู้บอสก็ลงเท่านั้นแหละครับผมจำไม่ได้แล้วว่าสู้ตัวอะไรไปบ้างนะผมโอเคเดี๋ยววันนี้ครับผมพี่จะมาหาตีแพ็คอะไรไปเรื่อยเปื่อยมันเคยเลยนะผมก็เป็นคิวของ Jurassic ที่ต้องลงเนาะ มา นี่ไอ้แพ็คเขียวเนี่ยเงินเขียวเนี่ยพี่เล่นไปแล้วนะผมรอบหนึ่งนะแต่ก็อัดใหม่นะผมเล่นไปแค่ตาเดียวนะผมเพราะว่างานมาพอดีนะผมก็ได้เงินนะอีกแพ็คหนึ่งก็ได้อันนี้เป็นแพ็คแบบการ์ดสีทองใช่ไหมคืออัดคลิปแล้วแหละรอบหนึ่งเอาจริงๆแล้วอะแต่ว่างานมาพอดีนะผม <laughs> งานมาพอดีนะผมเลยจบเลยอะ อ๋อเห็นไหมทีเล็กเนี่ยเห็นไหมตัวที่เอาไปเล่นแล้วนะผมพวกเนี้ย แต่ไม่เป็นไรครับผมแค่3ตัวนะฮะ เคก็ไปเล่นตอนงานนะแทนที่จะเล่นตอนเที่ยงนะผมเดี๋ยวไอ้ดอนไปดีกว่า แล้วอีกตัวเป็น พี่แอร์โคไหม แอร์โคปะ ดามไอ้เลือดฝั่งนั้นอย่างเยอะเลยนะตัวไดโนเสาร์กินพืชนะแต่ไม่เป็นไรครับผมสบาย พี่แอร์โคจับจบรับจบครับผมไป มา เอาแบบเน้นๆ ชาร์จครับผมตาม step ตอนนี้พี่เล่นตอนเที่ยงอยู่นะฮะไม่มีอะไรมาขัดขวางแน่นอน <laughs> โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ชนะธาตุแพ้ธาตุนี่ AI ไม่ได้สนใจแล้วเหรอทุกวันนี้ฮะยังไงเอ๊ะ โบกไปทีโบกไปทีชนะธาตุแพ้ธาตุมันไม่สนแล้วหรือไงวะ โอเคแองกิโลครับผมโอ้ย1,300ความจริงมันเปลี่ยนแองกิโลลงมาตีพี่ทีเดียวก็ตายแล้วนะ <laughs> โอ้โหนอนไปก่อนลูกพ่อแต่มันไม่เอานะผม AI คือแบบ ไม่อยากก่อนให้พี่ใช่ไหม <laughs> แล้วแต่นะผมแล้วแต่ เราชาร์จไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว เฮ้ยแต่มันไหวอยู่แล้วแหละเอาจริงๆ โอ้ยเอาจริงเอาจริงด้วยนะผมมันไม่สนใจเลยนะผมแพ้ธาตุหรือชนะธาตุก็แล้วแต่คุณนะผม จัดการมันเลยลูกพ่อ เหลือไว้ให้ตัวสุดท้ายใจถ้าไม่ตายครับผม มา โบกไปทีโบกไปทีให้รู้บ้างเฮ้ย <laughs> ให้รู้บ้างใครแพ้ธาตุไหนนะผมตัวไหนแพ้ธาตุไหนเฮ้ย โอ้ไม่สนใจกันเลยทีเดียวเฮ้ย โอ้ยสี่ ตัวเลขตัวนะครับผม มาไม่เป็นไรครับผมก็เจอท่าไม่ตายไปดิ อย่ารอช้านะผมพักเที่ยงไม่นานนะฮะ <laughs> มีบ่นพักเที่ยงไม่นานด้วย จัดแง้มเขาให้ก็ปุ๊บสะบัด เรียบร้อยครับผมวู้ แม่รอบแรกจบไปอย่างง่ายดายครับผมโอเค มา โอ้โหไอตัวแรกนะผม ตัวแรกอันนี้ผสมอะไรนะราชาใช่ไหม ทีเล็กแล้วก็อินโด เดี๋ยวรู้เลย กินเนื้อหมดเดี๋ยวเจอครึ่งบกครึ่งน้ำหมด มาหยามเด็กพี่เหรอ แต่ความจริงเด็กพี่เนี่ยมันเยอะในเรื่องของไดโนเสาร์กินเนื้อมากกว่านะ ไหวไหม ไหวแอร์โคตัวสุดท้ายไงเจออินโด มาครับผมแอร์โคเจออินโดครับผมเอาไว้ตัวท้ายตัวหนึ่ง ตบไหม ยังไงก็ไม่ ยังไงก็ต้องตบครับผมไม่มีทางเลือกครับผมเพราะว่าแบบว่า ถูกแพ้ธาตุหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้เดี๋ยวให้พี่แอร์โคนะตัวสุดท้ายนะใช้ท่าไม่ตายจัดการอินโดซะหน่อย อินโดผู้กล้าหาญเหรอ ไม่ตายครับผมขอโทษด้วยโดนคือพี่ยังไม่ได้ซื้ออินโดเลยนะ เพราะว่ามันยังไม่มีช่วงลดราคานะผมไม่งั้นซื้อแล้วจริงๆนี่แน่นี่แน่เก็บดีเอ็นเอไว้ซะเยอะเลยนะเพื่อแบบปลุกคืนชีพอินโดเลยนะผมแต่ก็ยังมาไม่ได้ฮะเพราะมันยังไม่ลดราคาครับผม <laughs> ไม่ลดเลย DNA โอ้โหตีเล็ก โอ้โหกัดเหลือไปชาติหน้าเลยหรือเปล่าเนี่ย กัดไปเยอะเลยเหลือนิดเดียวเนี่ยเฮ้ย โอเคครับผมเดี๋ยวมันกัดน้อยเหรอเราก็ว่ามันรู้เยอะอีกใช่ไหม ก็สมเหตุสมผลครับผม AI มันต้องไม่ฉลาดเยอะครับผม โดนสะบัดหัวไปดีโดนสะบัดหัวไปดี เอาดีครับอินโดมาแล้วนะครับผมอินโดมาแล้ว ก็มาดิครับผม กลัวที่ไหนอะ เฮ้ย โอ้โหหมดหลอด หมดหลอดเลยทีเดียว มา แอร์โคเจออินโดนะผม โอเค แอร์โคโคเจอโดนะอันนี้โคเจอโดนะตบตากันไปนะมีขู่กันก่อนให้ขู่กันก่อนนะผม ยังไงก็เจอได้ไม่ตาย ไปเลยลูกพ่อ ปุ๊บปุ๊บคำลาไปดีนั่นแหละเงียบเงียบเงียบหน้าเรียบร้อยครับผม จบไปอีกแล้วนะผมสำหรับรอบที่2นะฮะ อ๋อก็จบอย่างง่ายดายเลย เฮ้ยง่ายดายมา2รอบแล้วเนอะเฮ้ย มีแบบหนัก จะบอกว่ามีแบบหนักๆหรือเปล่า รู้สึกว่า อินโด2ตัวเลยนะผมแพ็คคู่เลยนะเจน1เจน2ก่อนแล้วยังไงอ่ะ จะมาเล่นกับพี่แบบนี้ใช่ไหม เฮ้ยเราเอาไดโนเสาร์กินเนื้อจัดเลยดีกว่า แอร์โคก็ไม่อยู่แล้ว ไม่เป็นไรครับผมพี่โต โตหนึ่งครับผมโตหนึ่งเจออินโดหนึ่งมา สามตัวนี้เป็นไงไหวไหมไหวครับผม เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยว ไออินโดมินัสเล็กตัวแรกเนี่ยต้องโดนพี่โตจัดการแล้วเนี่ย ไม่ได้แล้วนะผมเดี๋ยวให้พี่โตตบ มา โอ้โหตบหนึ่ง โอเคนี่เขาเรียกว่าทักทายนะครับผม ก็ยังไหวอยู่ครับผม ต้องการหนึ่งด้วยเฮ้ย AI รอบนี้คือแบบ เริ่มมีแบบความคิดนิดหน่อย บล็อกได้อยู่ดีครับผมขอโทษด้วย มา เราจะให้แบบว่าเก็บไว้อย่างนี้ครับผมจนกว่าแบบว่า มันต้องได้ล้มอ่ะวันนี้พี่โตต้องได้ล้มอินโดอ่ะ ถ้าไม่นอนก่อนนะ โอ้โหตีหนึ่ง บล็อกได้อีกแล้วครับผม เรียบร้อยอ่ะมันทุกอย่างมันอยู่ในคำนวณครับผมนี่ <laughs> โอเคเอาสัก ล้มได้ไหม มันตีหมดปะวะเมื่อกี้ลืม อ๋อมันกันหนึ่ง ปึ๊บนี่แน่นี่แน่ดีนะเผื่อไว้จำไม่ได้นะผมเล่นไปด้วยพูดไปด้วยแล้วมันจำไม่ได้อะ <laughs> ลืมนะผม โอเคมันมีห้า ต้องท่องจำแล้วเนี่ยตี โอ้โหนอนไปก่อนลูกพ่อโอเค ตัวต่อตัวเลยนะผมปะทะ อันนี้คงไม่ได้เก็บถ้าไม่ตายนะเดี๋ยวเก็บไม่อินโดแรปเตอร์ สะดุ้งอ่ะเจอ damage ตัวนี้สะดุ้งอ่ะ เออนั่นแหละเฮ้ยมันไม่ได้กันนี่ว่ะ <laughs> มันไม่ได้กันมันไม่ได้ชาร์จใช่ไหมตัวเมื่อกี้อ่ะ คือพี่ลืมว่ะ ห้ามันเห็นไหมมันชาร์จหนึ่งไม่ได้ลืมนะผมแต่คิดไปเองนะฮะ ห้าว่ะห้าว่ะเอาดิเอาดิ ปึ๊บ นอนไปก่อนลูกพ่อ โดนนะผม โดนนะถ้าไม่ตายอินโดต้องมาแล้วครับผม เดี๋ยวให้ขู่ก่อนให้ขู่ก่อน ให้ขู่ หยุดไว้ที่หนึ่งเดี๋ยวลูกยืนปุ๊บจัดเลยครับผม <laughs> น่าขู่เราแล้วขู่ก็ขู่เราแล้วลูกพ่อยืน อึ๊บ ยืนแล้วนะผมเรียบร้อยไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดินไปหาครับผมย่างไกลเข้าไปใกล้ๆแง้มหน้า เรียบร้อยครับผมโอ้โห40,000โอเคครับผมก็จบกันไปนะฮะ ว้าว ว้าว แพ็คนี้ไปแล้วนะผม ก็ได้เงินอยู่เนี่ยทุกคนก็แบบว่าเวลามันมีแพ็คนะผมขยันเข้ามาเล่นทุกวันเก็บทุกวันนะผมก็จะได้ตัวแบบดีๆด้วยนะ แพ็คนี้ก็ ไดโนเสาร์ใต้น้ำแล้วกลัวไหมถามว่ากลัวไหมกลัวครับผม <laughs> ไม่ค่อยมีตัวนะไดโนเสาร์ใต้น้ำเนี่ย จืด แล้วก็เป็นไอ มันธาตุน้ำไอ้ธาตุสีฟ้าหมดเลยนี่หว่าก็เราก็ต้องเอาธาตุหอยนี่แหละ แล้วอีกสองตัวเป็นตัวนี้นี่โอเคเอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเต่า เต่าเป็นอันนี้ ถ้าเต่าเป็นเมื่อกี้เราจะไหวไหมคิดว่าไหม คิดว่าจะไหวไหม ก็น่าจะไหวนะ ใช่ไหม ทำไมต้องคิดเยอะด้วยวะเนาะ เอาตัวเดิมดีกว่าอะ มันต้องคิดหน่อยคิดเยอะก็ไม่ดีนะผมคิดเยอะก็บางทีพาแพ้นะผมไอการคิดเยอะเนี่ย โอเคตาม step ครับผม ยังไงมันแพ้ธาตุเราอยู่แล้วนะแทบจะไม่มีทางที่มันจะชนะเราได้เลยนะผม <laughs> ถ้ามันชนะก็แบบไม่รู้อ่ะ <laughs> กันซะเยอะเลยนะเราเนี่ย ตีสอง เบาเบาไปเบาไปเต่าไหวนะผม จัดซะหน่อยลูกพ่อ ไปนอนก่อนตัวแรก ไปนอนก่อนไปนอนก่อน ตัวที่สองเฮ้ยตัวนี้ทำไม damage กะเพิ่งเห็นนะผมเพิ่ง <laughs> มองนะนึกว่าจะ damage เท่าเพื่อนนะผม damage กะไอโอ้โหน้อยเกิน damage กับเลือดน้อยเกินนะผมขนาดเลเวล40เนี่ยแสดงว่าเป็นตัวธรรมดาไง โอเค ไปนอนตัวที่สอง เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้คิดเผื่อนะผมว่ามันจะกัน เอาจริงๆก็มัวแต่มองเลือดกับ damage มันเมื่อกี้สี่โอ้โหตีเต่านอนเลยอย่าดูถูกตัวแบบธรรมดานะผม ล้มตัวทองได้เลยเห็นไหม มันอยู่ที่การคำนวณนะผมเกมเนี้ย <laughs> แต่เอาจริงๆก็อยู่ที่ damage กับ HP ด้วยใช่ไหม ไปนอนคราวนี้รู้คราวนี้จำได้ นี่สะบัดหางใส่ เคเดี๋ยวต้องโดนท่าไม่ตายเอ้ย เฮ้ยแต่ damage มันนี่สามารถตีเราได้เลยนะหลับได้เลยนะนั่นดีนะป้องกัน บล็อกได้ครับผม จัดลูกพ่อขอท่าไม่ตาย มองมองมองก่อนมองก่อนแหมพี่ชอบมองก่อนก่อนจะใช้ท่าไม่ตายนะผมบางคนก็จะพี่ฮะมึงลีลาจังฮะ <laughs> โอเคโอเค ฟูดบินขึ้นไปครับผม มาเริ่มเงียบหน้าปึ๊บโอ้ยบิดอีกบิดอีกเรียบร้อยครับผม จบไปนะผมสำหรับรอบแรกนะฮะ สุดยอดไปเลยลูกพ่อ มา รอบที่สอง ไหวอยู่ โอ้ยตัวท้ายนั่นมันไอปลาพังเรือนี่หว่าใช่ไหม โอเคแล้วอีกตัวเป็น เนี่ยปลาบูเงิน อีกตัวก็เป็นนี่ไม่ต้องคิดเยอะครับผมเนาะไป <laughs> คิดเยอะก็ไม่ได้เลยขึ้นมานะ แต่ไม่เวลาเขาคิดเยอะเขาก็ไม่ยอมตัดนะ บางคนคนดูก็คิดว่าลีลาใช่ไหม <laughs> ต้องใช้ความคิดครับผม จัดมาขอเน้นๆ หอยโข่งอยู่โอ้ยเปลี่ยนตัวด้วยสแวะให้ปลาพังเรือมาแล้วนะผมสีสันสวยสดงดงาม ปึ๊บ เบาไป ไหวอยู่ครับผมไหวอยู่ ไม่มีแพ้ชนะธาตุนะผมไม่มีแพ้ชนะธาตุ แล้วคิดว่าพี่กลัวไหม ไม่เปลี่ยนด้วยขอโทษ บล็อก โอ้โหมันไม่เบื่อเว้ย งี้ก็ได้นะงี้ก็ได้นะปลาบิน ปลาพังเรือ พี่ยังไม่เคยดูท่าไม่ตายหอยนะผมใช้ท่าไม่ตายแอมโมเนียเลยแอมโมไนท์เลยดีกว่านะผม ปึ๊บ นี่ทีโอ้ยยังรอดอยู่นะผม บอกได้ก็ไม่สุดไป เอาท่าไม่ตายเลยนะผมเอาแค่7พอไหม7พอ7พอดีกว่า ถึงเอา8ไปก็เท่านั้นนะผมเพราะเราแค่อยากดูท่าไม่ตายเนาะ ไม่ใช่อะไรพี่เคยดูยังวะไอ้ท่าไม่ตายหอยเนี่ย ฟึบฟึบฟึบ ยังไม่เคยดู ฟึบทำไงเฮ้ยโอ้โหพุ่งชนครับผมเรียบร้อยไป เฮ้ยได้อยู่ ถ้าเขาได้อยู่ โอ้โหตบ3ตบไม่เหลือเผื่อไม่เหลือเผื่อเดินหน้าเลย โอเค มาปลาบูเงินครับผมปลาบูเงินเก็บ2เลยไหมลูก แต่เมื่อกี้มันเหลือไว้1นั่นไงโอ้โหมันเหลือไว้1เอ๊ ก็ไม่น่าคิดว่ามันชาร์จนะ การแล้วว่ามันต้องบล็อก มือมันลั่นโอ้โห เรียบร้อยจะเก็บ2โอ้โหปลาบูเงินจะเก็บ2เนี่ยมัวแต่เล่นนะผมโอ้โห แล้วมัวแต่เล่นเมื่อกี้มือมันลั่นนะผม โอ้ยมัวแต่เล่น เหลือทิ้งไว้กะแล้วเราแพ้ธาตุทั้งสองด้วยนะ สีฟ้าแพ้ไอ้ธาตุหอยทั้งสองเลยนะ โอ้ ตายดี ไปก่อนไปก่อนโอ้โหแล้วอีกตัวหนึ่งก็แพ้ธาตุโอ้โหแล้วเลือด1,100ไอ้บ้าเอ๋ย เอาไงตีสี่โอเคยังดีนะผมมันตีสี่ โอ้โหมัวแต่เล่น หมดได้เล่นนะผม อีบ้าเอ้ยไหวอยู่ มันตี4แล้วนะผม โอเค ชนะนะผมโอ้โห เรียบร้อยครับผมสุดยอดไปเลยลูกพ่อโอ้จบไปนะผมรอบสอง โอ้รอบนี้คือแบบถ้าเกิดแพ้นี่คือแบบไม่รู้จะเอาหน้าไปมุดไว้ที่ไหนเลยนะผม โอ้โหตัวโอ้โหมีไอปลาพังเรือเลเวล30ด้วย นี่ต้องตีมหาการแล้วครับผม อีกตัวเป็นเอาไอตัวนั้นดีกว่านี่ โอ้โหไม่น่าเลยว่ะ ไม่น่าแบบเล่นเยอะเลยอ่ะ อีบ้าเอ้ยดีนะดีนะดีไม่แพ้ ตบมา ปึ๊บโอ้โหเป็นไง เจอหอยแล้วผม โดนนี่ มาตีเข้ามา เราจะกันอยู่อย่างนี้ครับผมโอ้โหมันไม่ตีอ่ะ เดี๋ยวรอให้มันตีอีกรอบนะผม ลองใช้ท่าไม่ตายตัวนี้ด้วยอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันท่ายังไงมันจะเหมือนไอ้หอยไอ้แอมโมไนท์ปะวะ ได้ท่าไม่ตายแล้วแหละแต่ยังไม่ใช้หรอก กลัวไม่ชัวร์โอ้โหมันการหนึ่ง เนี่ย โอ้โหหกอ่ะไม่ได้ใจท่าไม่ตายหรอกเนี่ยตายก่อนนะผม โอ้โหหก ดีนะกันสี่อึ๊บ โอ้โหเกือบตาย โอ้ถ้าเกิดพลาดแต้มหนึ่งเมื่อกี้ตายเลยนะผมไปเจอได้ไม่ตาย หอยโข่ง ทำไงลูก โอ้โหเหมือนกันเปียบ เหมือนไอตัวเมื่อกี้เปียบ เรียบร้อยไปนะผม เหมือนแอมโมไนท์เลยว่ะถ้าไม่ตายมันเนี่ย โอเคตัวนี้เท่ดีนะผม ฝั่งหนูนะ damage เท่ากับไอ้นี่เลยอะ damage พอๆกับเลือดเลยโอ้โห นอนไปก่อนขนาดมันเลเวล5นะ damage ยังสูงอะ อ๋อแต่มันชนะธาตุด้วยแต่400ก็โอ้ย damage เท่าโมตาเลยอะ โอ้ย5ตายแล้วถ้ามันตี5ตายแล้วโอ้โหดีนะมันตี1โอเคยังได้อยู่ นึกว่ามันตี5จบเลยนะ คำนวณดูแล้วพี่ไม่น่าจะใจได้ไม่ตายได้นะผมทุกคน ขอไม่ใจได้ไม่ตายโมตาตอแล้วกันนะ6โอ้ย ถ้ามันตีเพิ่มอีกทีหนึ่งนี้พี่กันเพิ่มพลาดอีกทีหนึ่งตายเลยนะขอหวดมาเลยนะผม โอ้โห คือกันอีกทียังไงก็ตายอ่ะใช่ไหม ลองคำนวณดูดิ อีบ้าเอ๋ย ไปนอนไปนอน หางอย่างเท่ครับผม เฮ้ยแค่ใจท่าธรรมดาก็เท่นะผมโมตาตอนะก็เท่อยู่แล้วนะผมนี่ เฮ้ยแต่มันเท่จริงๆนะโมตาตอเนี่ย หางยาวจัดโอ้โหเต่า ตีแบบไม่นึกถึงว่ากูเป็นโมตาตอเลย <laughs> ชิบหาย โอเคเจอตาไม่ตายนะผมให้สบตากันปิ๊งปิ๊งแป๊บหนึ่ง ที่จอให้มันสบตาก่อนอยู่แล้วนะฮะก่อนที่จะตีนะฮะเรียกง่ายๆว่าลีลานั่นแหละครับผม โอเคมองกันพอละนี่เป็นไงเลื้อยเลื้อยปุ๊บไปลูกพ่อ จัดเด้ ปุ๊บ คำรามก่อนทีนึงหมุนตัว ฟุบฟุบฟุบโอ้โหหมุนหลายตลบปุ๊บเงียบหน้าเรียบร้อยครับผมวู้ จบไปนะผมสำหรับรอบที่3นะครับผม ม้วนตัวอีกรอบน่ารักกว่าตัวเนี้ย โอเคสีทองสีทองจงมาสีทองจงมาสีทองจงมา โอ้โห ไอเกม ตาบอดสีเหรอ <laughs> ขอสีทองให้สีเทาเนี่ยเฮ้ย โอเคครับผม จบไปแล้วนะวันนี้โอ้โห ตีตั้งนานได้สีเทาเฉยเฮ้ยแต่บางทีก็ได้สีทองนะ อันนี้ VIP พี่ไม่ต้องแปลกใจนะผม VIP หมดนะก็ไม่รู้ผู้พัฒนามันยังไงนะผมสนับสนุนไปมาเงียบครับผม <laughs> เขาบอกว่ามันผิดพลาดทางระบบอยู่นะผมตอนนี้ก็เลย VIP พี่เลยค้างอยู่อย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีไม่มีก็ช่างมันครับผม โอเควันนี้ก็เป็นหอยนะผมกาอีกตัวหนึ่งเป็นเจ้าโมตาตอ หอยก็เก่งมีโมตาตอก็ <laughs> เห็นแล้วจี๊ดเลยนะผม แม่มันเท่จริงๆอ่ะ นึกถึงไอ้ Jurassic นะใครที่ดูนะผมภาค2ใช่ไหม ภาค2ไหมถ้าไม่ลืมนะครับผม ที่มันแบบว่าขึ้นมาง่าแบบไอ้อินโดมินัสเล็กอะโอ้โหอย่างเท่เลยนะผมแต่มาได้แป๊บเดียวแล้วก็ไปนะผม แล้วก็ไปแล้วนะผมอ้าวยังโผล่มา <laughs> นึกว่าไปแล้วไปเลยนะผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมวู้ฮู้ไปแล้วครับผม ลาไปกับลูกโมตาโตนะฮะ หมุนกลับมาให้เขาดูหน่อยลูก นั่นแหละ แม่ลูกพี่เป็นคนขี้อายนะผม โอเค